I never trust anything to survive. That's all I'll be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore.
กดดิ
อ่ะก็สวัสดีชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะเช่นเคยและอยู่ใน Minecraft Survival Survival นะครับ ซึ่งอาจจะเห็นว่าไม่เหมือนกับของเก่านะครับ เพราะว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เซิร์ฟเราทุกไอ้โวเราถูกรีไอ้นั่นเอง แล้วใครมันตีไล่เนี่ย
อ่ะแล้วก็อยู่กับผมนะดำไมครับนะครับผมนะ
อยู่ผมดำไหมครับครับ
กับใครไปเรียกแล้วใครไปฆ่ากันตายเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับมิสเตอร์เบลฮาร์ดเกมกันเหมือนเดิมนะคะ
เป็นไร
แล้วก็มี
แล้วอีกคนหนึ่ง
พี่ฮะ
มิสโน
กลับบ้านทางไหนฮะ
เบล
นี่ดีไปรับอยู่
กลับบ้านครับ
จะไปรับอยู่ด้วย
อะไรเหรอคะ
ไหน
ใครเรียกฮะ
กลับบ้าน
อยู่ผมดำไหมครับ
เดี๋ยวอ๋อเราก็ต้องขอบคุณสำหรับ 35,000 subscriber นะครับแหมกว่าจะได้มา
สามหนุ่ม5,000 subscriber
พูดผิด
โอ้โห
30,000 30,000 35,000ถูกแล้วนี่ เดี๋ยวว่าตกหน้าเพื่อน
ก็ถูกแล้ววะ
มันก็ถูกแล้วไง
เออ
ก็ถูกแล้วไง
ถูกแล้วไงถูกป่ะ
มั่ว เออ
โกดมวยอ
ออกไปีโดนน
โกดมวย
ค่าโค้ดด้วย
ลงอีก โอ้ยโอ้ย
สงครามเก่ามาแล้ว
ยังไม่ตั้งตัวเลย
ก็ใน part นี้ครับผมเราจะมีจุดหมายก็คือเราก็เล่นมันเยอะแล้วเนาะก็เริ่มมาสัก2-3 วันนะครับก็จุดหมายครั้งนี้เราจะเล่นก็อะไรเงี้ยไป Nether กันนะครับ <coughs> ซึ่งถ้าเราไม่
นี่เคย แน่วิ่งเลยนะ
มีที่ขุดเพชรนะเราก็จะใช้ต้องถังใช้ถังน้ำนั่นเองนะจ๊ะโจโจ
ก็ลงไปขุดสิครับรออะไร
ใช่
เดี๋ยวต้องทำครับถังน้ำก่อนมีครับเปล่า
แล้วโค้ชจะไม่พูดแนะนำตัวเลยนะโค้ช
จะออกไป
ซีด้วยซีด้วย
ใช่
อัดแล้วฮะ
อะไร ไม่รู้ว่าเมา
อยากเปลี่ยนคอม <laughs> โอ้ย
โอ้
ตอนนี้ก็เข้าไปโดนกระเพาะเพชรจังเลย
โอ้ย
เอาที่สบายใจเลย แล้วสองคนนี้มันจะยืนอยู่นิ่งๆกันใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเป็นอะไรอยู่ดีก็โอ้ย
<laughs> อ่อนทอนโอ้ย
โอเคครับเราจะลงด้านเจียนกันเลยนะมาตามมา
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับถังไว้ก่อนเตรียมทำถังไว้
เออหนูขอไปคราฟของหน่อยดิ
ทำไมเราไม่มีอะไรเลย
เดินดีๆนะระวังโดนกระบองเพชร
สมมติไอ้กด
พี่
สร้างเพื่ออะไร
เออ ไปบ้านหนูทำไมออกมา
จะเอาไม้
ไอ้บ้านกระบองเพชรนี่บ้านืเขา
ย มสติ๊ก
เอาไหม
เดินเข้ามาได้อะ
เอ
อื้อหือ
ยืมของหน่อย
อ
ไม่มีของ
ของอะไร เอาไปได้
สติ๊กไปใช้
อืม ให้ เอาไปเลย
เออของกินเก็บ
แบบ มาแป๊บนึงครับของกินก่อน โอเค เตรียม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใครมีเหล็กไหม
เราต้องมี พี่ให้กดไปตอนนี้
ยังไม่ได้ค่ะ
เอาละ ไม่รู้อะหาเตรียม
นี่บ้านใครอ่ะ
บ้านของ
บ้าน
เบลหนูเบลซีซี่
บ้านของข้าน้อยเองครับ โอ้
Achievement ปลดล็อกเลยทีเดียว
<laughs> ค่ะเอาชีวิตผู้ปลดล็อกไม่ต้องเอะใจอะไร
นั้นมันเก็บเตรียม
เอาอะไรได้เลยครับ
โอ้โหเย่ขอทางน้ำหน่อยจ้ะ
เข้ามาทำไมคนนี้อันตรายบุคคลอันตรายออกไปเลยข้างนอกอุ้ย
ไปเลย
ก็
<laughs> บุค
หนึ่งคนแหละนะอืม
ยืนมองก็อยู่ด้านด้านโต๊ะเดินแม่งมองก็ แหม
สวัสดี สวัสดี มีใครขึ้นไปข้างบนไหมนั่น
พี่เตรียมของอยู่แป๊บนึง
ทำไมเราไม่เตรียมกันตั้งแต่
เดี๋ยวเราจะลงไป dungeon กันนะครับเพื่อไปหาลาวานะครับแล้วก็หาอะไร
ลาแวร์โอเคลงมาเลยดีกว่า
เอ๊ลงมาเลยแบะ
นะ
หน้าบ้านพี่มีถ้ำอยู่เดินมา
มีถ้ำอยู่โอเค
มีถ้ำ
นะ
เราใช้
นี่มานี่เข้ามา
เดี๋ยว
ผมลารีบ้านเลย
ลงไปข้างล่างอ่ะถ้ำอยู่
เสียงตุ๊กแก
ไป เดี๋ยวมีที่ขุดป่ะน่ะลงไปน่ะ
มีอ่ะ
มี
เอาแล้วทำไม
ไม่มีอะไรเลย
มีอยู่ที่คนเหล็กนะ
จน
ที่คุณเหล็กกับที่คุณหิน
ที่ขุด
ครับ
เดี๋ยว
ที่พังแล้ว
แป๊บ
แต่ครับนั่นก่อน
ก็ไอ้โค้ดอย่าตีพี่ดิ
สะกิดสะกิด
สกิด
ตะกี้ดิเอาที่สบายใจ
ทำไมที่นี่สกิดกันรุนแรงจัง
สะกิดกันรุนแรงสะกิด
เฮ้ยอะไรนักหนาทำไมมันบั๊กบ่อยใคร ทำอะไร ผมละเครียด
เดี๋ยวรู้สึกเจ็บ
อันนึงเดี๋ยวไปตัดต้นไม้แป๊บนึงนะ
ห้ามตัดต้นไม้บ้านหนู
ไม้เหรอไม้ว่าบ้านไม้เราก็มีนะครับก็บอกเลยนะว่านี่เป็นบ้านของน้องหนูเบลนะครับ
ใครจะไปตัด
อ่า
ตบมือครับ
ของก็
ส่วนบ้านที่มีกระบอนก็บ้านเขาเอง
มีอะไรครับพี่ชิ
นะครับ เดี๋ยว
จัง
เราจะบอกกันบ้างนะว่าบ้านเป็นบ้านของใครบ้างนะครับ นี่บ้านน้องดูเบลนี่บ้านพี่บอลแซนบ็อกไมครับนะครับนั่นบ้านของปิกาจูตัวน้อยนี่บ้านของไซกะหรือว่าลีออนเพลย์นั่นเองนะจ๊ะ
ก็บ้านของเกมเมอร์โกดอยู่นี่ครับ
บ้านในถ้ำ
นะเดี๋ยวจะโค้
<laughs> ดีครับ
ดมีบ้านแล้วเหรอโค้ด พี่นี่อึ้ง
ครับ
บ้านในถ้ำ
ไปเลย
ดูในบ้านเขาอะ
มันนะครับ
มีแต่บ้านหลังใหญ่
ความจริงเรา มีกันเยอะมากกว่านี้แต่พอดีไม่ว่างกันเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยว
ๆใช่
ทำไมรู้สึกว่าไม่เหมือนกระตุก
ไม่กระตุกนะ
นะ
สบายสบาย
งั้นเดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันนะครับ
บาย
แต่หากใคร
ค่ำเลยทีเดียวไป
เดี๋ยวนะขออาหารไปก่อนได้ไหมโอเค
มี
พี่รอพี่ก่อนได้ไหม
อาหารอยู่แล้วรออยู่นี่
เอ้ยค่ะมีเหล็กไหมมีเหล็ก
รออยู่ไหนกัน
รออยู่คนเดียวเนี่ย
มีเหล็กอยู่มีเหล็ก
ก็แบบ
เลดี้โก้
มีเหล็กอยู่มีเหล็กอยู่อันเดียวนะ
แบะ โอ้โห
อันเดียว
ตีดเลย
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาใหม่ก็
เป็นมีไรเท่าเลยไร
ให้ของซี
มีพายเขียวอะไร
ไหมพี่ขุดอ่ะ ที่ขุดกระดาบอะดาบได้แล้วใช่ไหมอาหารมีพอมีบ้างไหม
มีอันเดียว
โอ้โหพี่ให้
พี่ตีหนูมาให้
โอ้โห
แอลที่พี่จำได้ว่าพี่ให้ไปนี่เหรอ
เหลือมีเหลือเต็มเลย
ใช่
เอาพี่ตีหนูให้
โอ้โห
มีเหลือเต็ม
ทำไมเยอะอย่างนี้
ไปปล้น
นู่นอยู่ข้างหลังคืออยู่ข้างหลังเออ
มาปล้นมา
ปล้นใคร
ปล้นบ้านใครไม่รู้อ่ะที่มีเต็มเลย
ไงรู้เลย
ยืนขึ้นกันเลย
ไม่รู้บ้านใครอ่ะ
อะไรดีมาปล้นบ้านคนอื่นเขา
เห็นแบบ หมกอาหารไว้อ่ะแล้วไม่ให้คนอื่น
โอ๊
หาเองดิ
ตเอาหินขุดหินมาให้พี่3 อันหน่อยพี่ไม่มีหินเอา
เอาหินหนูมามันมี
หิน หิน
เฮ้ยเดี๋ยวผิด
อยู่
หินเห
ทาง
นั่นค่ะ
รอ แน่แน่แน่
เอาไม่ต้องมีเต็มเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ต้องอยู่ตั้งเยอะอันเอาทำไมตั้งอันนั้นน้อยดิด
หนูก็มีนะเอาดิ
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
หวัดดีชาวโลกแบะ
เฮ้ยพี่ขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้
ตี ตีอ่ะ
โอ้โหบ้านหนู
ขึ้นมาสิครับ
ขึ้นไป
เอามาฆ่าตัวตายโดยเฉพาะเลยนี่หว่า
เอาขึ้นตัวตายโดยเฉพาะด้วย
ลงเหมืองลงเหมืองที่ไหนนะ
ดูดิ
บ้านใคร
ในถ้ำบ้านพี่มันมีด้านเจียนอยู่อะหาวเลย
งั้น
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไม่ได้แล้ว
งั้นทุกคนก็ลงมาในดันเจียนนี้แล้วกันนะ
เข้ามาเอ้ย ซีเข้ามานี่
ลงมากับเกมเมอร์โกแล้ว
มาในบ้าน ไปแล้วลงไปในถ้ำเลยเดี๋ยวเอาคาที่ขุดไปให้ลงไปก่อนเลย
ทำทอสด้วยค่ะ
อาจจะ
ทอดเหรอ
งงเลยยืด
มาเด้ หัวน้ำเงิน
โจะ โอเค
ใช่เปล่า
ไหนถ้ำของเขา
นี่เหรอ
ตีมาข้างหลังก่อนมาเอาที่ขุด
ด้านหลังด้านหลังมาด้านหลัง เออผมต้อง
เนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยตรงที่มีทรายเนี่ยลงไปเลยลงไป
ใครยังไม่มีที่ขุดไหม ฮัลโหลรู้สึกว่าเขาเงียบจัง
อืม
ยาว
อ่า
นี่ซีอ่ะเอาไป เอาพี่คามมา2 อัน
ลงหรือยัง
เอาไป
ลงเลย
ลองอยู่
ไหนอะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ลงไปข้างล่างเลยลงไป
มานี่เลยเห็นไหม
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มานี่เร็ว
เออ เดี๋ยวนะที่มันเดี๋ยว
พี่ไม่รู้ พี่ไม่ไหนอะลืม
มันไม่ใช่ทางนี้
ไหน
ไม่ใช่ทางนี้
โอ้
โอ้ยไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไป
นั่นมันทางนั่นมันทางไปบ้านใครบางคนนั้นน่ะ
บ้าน
อาจจะบ้านใครวะนั่นอ่ะยังไม่รู้นะ
บ้านเรา
<laughs>
งอ
ที่คุณหินมันไปกับใครก็ไม่รู้ว่า
ล่มเลยนะล่มเลย
เฮ้ยทุกคนฮะพี่จะบอกว่าทำบ้านพี่ไม่มีด้านเจียนพี่บอกพี่ลืมไปมันอยู่ที่หนึ่ง
เอา
อืม
เอาไปสิครับหนีสิครับ
ขึ้นเดี๋ยวครับ
ขึ้นมา
อาจจะ
จริงจริงจริง
ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
เสียงจิ้งจก
ทุกคน
นี่มันรู้สึกเหมือนขุดเหมือนใครละคน
มาด้านนี้ดีกว่าเราจำได้ว่าตรงนี้มีดันเจียนนะ
นี่ด้านเจียนอยู่ด้านนี้ด้านเจียนอยู่นี่พี่จำได้แล้วพี่จำได้แล้ว
ร้านเจียน ร้านเจียนอยู่บ้านใช่ไหม
เฮ้ยอย่าตีเลย
ไม่ได้ตี
มานี่มานี่มานี่
มือลั่น
อ๋อ
ลั่นด้วย
มานี่
เดี๋ยว
ตามมาตามมา
มันยาก
ปื้อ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 จำได้ตอนนี้มีดันเจียนนะ
ตามหัวแดงมา ระวัง skeleton ยิงตูดนะ
สามตัวนี่นะอื้อหือโดนอยู่แล้วแหละ
ผมละหนีเลยโอ้โหเฉียดเฉียด
สเกลปากร้อยสเกลล่วง
เฉียดเฉียด
ทำไมทางไปมัน
สเกลไป
กด
ตันจัง
แล้ว
กดฮึบฮึบฮึบ
นะ
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ
โอ้ยสู้ได้แล้ว
อืม โดน
โอนใส่บู
โอ้
แมนแมน
จริงจริง
เฮ้ยตัวนี้หนูขอ
ต้องหลังหัวพอดี
อืม
อ๋อกันให้พี่หน่อยพี่จะตายมีอาหาร
ได้ได้ได้
เขา
เฮ้ยใครใครใครคะ
บอ กว่าเขาบอกให้ซ้ำเติมอ๋อโอเค
โอเคได้ได้เอาอีก <laughs> ซ้ำเติม
โอ้ลุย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 ไม่ใช่ละ
เก่ง
<laughs>
เก่งเก่งใจเก่ง
คนถือดาบลุยเลย
เก่งใจเก่งใจนี่เจอแล้วด้านเจียง
ไม่ต้องเก
อยาก
นี่
อะรู้สีแบบหนีหนีหนีที่
โอ้ผิวผิวโอ้โหตอนนี้
หนีหนีหนี
นี่ไง
เราผิว
คนหนีเร็ว
เนี่ยด้านเจียงเนี่ยถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมี
เนี่ย ด้าน
เจียนด้าน
ถ้ำอยู่
เจียนอู
เจียนเสียงแบบด้าน้เจียน
เฮ้ย ด้านเจียง
ด้านเจียน
ด้านเจียนอุ้ยทานทานทานอุ้ยสเกล
ฐานนี่เหมือนแบบอะไรสำคัญมากแบบ
ใช่บอก
โคตรสำคัญ
อุ้ยหนูสำคัญอุ้ยทานไม่เอาขอ
นี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทางนี้ทางลงด้านเจียนลงไปเลย
โอ้โหเจอเหล็ก
มานี่มานี่ลงมา
เหล็กโอ้โห
เจะเล็กก็ขุดดีครับแม่
เหล็ก โอ้โหอื้อเลย
โอ๊ยโอ๊ยโดนตัวอะไรยิงวะ โอ๊ยอยู่ไหนวะ
สเกลไงอยู่ข้างหลังอ่ะ
ทำไมช่วยพี่เลย
ช่วยได้ไงขุดฐานอยู่ ไม่ว่าง
ช่วยครับปล่อยเข้าไปครับ
<laughs> ปล่อยเขาไปสู่ปกติ
ลง มาข้างล่างเลย
เก็บฐานแป๊บ
ก็ นะครับ
ปล่อยให้ไป
กำลังบ้าคลั่ง
ที่ปิดเสียงใน Garena Talk นะครับเพราะว่าไม่ได้ปิดเสียงกด
กำลังบ้าคลั่งฐานอยู่
F4
ผ่านสวัสดีครับคุณผ่าน
เนาะเพราะว่าผมมานะ
เอา เฮ้ยผิดทางผิดทาง
อยู่บ้านขาดแคลน
เดี๋ยวนะผมไม่รู้กันนิดนึง
ทางตันพี่ลืมใครก็ได้อุดน้ำทีอุดน้ำทีอุดน้ำที
มาชิบกะแล้ว
คือพ่อผมพ่
เอ๊ะใครอยู่ข้างบนวะ
อกระผมมานะครับก็อาจจะต้องปิด F4 นิดนึงนะ F4 Alternate
อ่า
อืม
อุดน้ำให้หน่อยอุดน้ำให้หน่อย
อุดน้ำไปแล้วนะ
เฮ้ยฐานหนู
ว่า ใคร
พี่จำทางไม่ได้ว่ะหลงว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัดช่วงนี้ออกไปหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ย
นี่ไงเราวะ
เราปะ
นะแป๊บเดียวเจอแล้วเหรอ
เรา
ขอลาวาหน่อย
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย
โอเคได้ลาวาแล้ว
หายหนึ่งขอหายหนึ่งที่
โอ้โห
ไอ้
โอ้ยโอ้ยเขากดตก
เจ็ด
ไปทุกคนไปต่อเลย
เนี่ยตรงเนี้ยพี่มาขุดเอาไว้หาเลย
มา
มันจะมีทางลงไปข้างอีกนี่ตรงนี้เดินลงไปข้างล่าง
โอ้โห
วิเหล็ก
โอ้พีระมิดนี่หว่าตรงพีระมิดใช่ไหม
นี่ไง ใต้ตรงพีระมิด
นั่นไงว่าแล้วเขาจำได้
นะถึงแล้วเหรอ
เฮ้ยหนูมี
นี่ไงถึงแล้วด้านเจียน
ด้านเกียน
อย่างนั้น
ด้านเจียน
แล้วลิ้นมันพันกันนี่หว่าช่วยไม่ได้อีปีอีปี
ชื่อนี่ ปีกมาก โหด้านเจียน
นี่ถึงแล้วลงมาลงมา
ก็จะด้านเจียน
ทาน
ขอขุดถ่านแป๊บนึง
ผ่านมันเยอะจัง
หาเลยหาของเลย
อยู่บ้านหนูไม่ค่อยมีฐาน
หาของเลยระวังผีด้วย
เฮ้ยไป spawn monster กันมันมีอยู่นะแถวแบบเนี้ย dungeon นะ
นี่
อุ๊ย
ก็มีไง
วีสกิ
อย่าเพิ่งเก็บของนะเปิดของก่อน
อย่าเพิ่งเก็บของนะเดี๋ยวเราเปิดก่อน
ได้หนุกด้วย
skeleton อยู่ข้างล่างวะ
โอ้โหใครปักทอสขอบคุณมาก
วาโค้ดลงไปเช็คอีก
อะไร
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ลงไปเช็คอีก
ช่วยขุดจะได้เร็ว
ได้แล้วโอ้
อู้มเกิดเป็นโกโก้
พี่ว่าแล้วไม่ต้องตุ้ม
โอ้ยหนูลงมาดันเจี้ย
เอ้ากำโทษ
โอ้ย
นทีไร
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยโอ้โหเหล็กเหล็กเหล็กเต็มเลยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหมี
นี่ไงลาวาลาวามิน ลาวามิน
เฮ้ยได้เดี๋ยว
ว้าย
ๆในพี่
อ้าวเฮ้ยแล้วหนูหลงเว้ยเฮ้ย
โค้ชเจอตัวอะไร
เจอซอมบ้า
เนี่ย
เฮ้ยทุกคนข้าน้อยหลงอ่ะ
อุ้ย
ดีทำดี
อ้าว สวัสดีครับ
เนี่ยลาวาเนี่ย
เขาอยู่ข้างล่างกันบอก
ลาวา
พ่อ cast เกมอยู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวให้พ่อเล่น
ให้พอเล่นเลย
พ่อเล่นไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยว cast เกมกันแป๊บนึง เงียบๆด้วยล่ะ
<laughs> อ้าวอยู่ไหนกันครับ
ข้างล่าง
อุ๊ยตกเอานี่ไงลาวาเต็มเลย
พี่บอลลาวาไหนพี่บอล
เดี๋ยวลงมาพี่
หาไม่เจอ
อุ๊ยดันเจียนลึกมากบอกตรงกระจิงกระปุงกระแมว
จะมี
อันนี้จะยืน FA อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เก็บถ่านเอ้ยไม่ใช่เก็บเหล็กแป๊บ
ลองไปสำรวจคนเดียวดิอันนี้เอาท็อตไปเอาท็อตไป
เห็นชื่อได้เห็นชื่อ
เด็กที่โคตรเยอะ
ชิบหายแล้วจะตกไปข้างล่าง
อุ้ยตกด้านล่างละขึ้นก่อน
อ้าวทุกคนหายไปไหนกันหมด
ชิบหายแล้วตก
อ๋อหลง
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
นั่นไงเห็นอยู่หน้าเห็นชื่ออยู่ล่ะ
ช่วยด้วย ตกมาอยู่ข้างล่างขึ้นไม่ได้
เนี่ยลาวาเนี่ยตักไปเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่มี ฮัลโหล
ไหนวะ
นี่ข้างๆเนี่ย
อุ๊ยเจ็บ
นี่ตู่เล่นมาตั้งนานนี่เพิ่งจะปลดล็อก
สวัสดี
achievement
โอ้ยหนูก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
นี่ทางนี้
ลอง achievement ทำไมมีแต่คนทิ้งเสายันอย่างนั้นเอาเฮ้ยใครอะไร
อะ
เฮ้ย
ใครพิมพ์อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะใครเป็นไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมเมา
นะ
นะ
เฮ้ยเก็บรางรถไฟไปเล่นบ้านดีกว่า
what เหล็กได้ตั้ง 35เยอะมาก
ซีซีตามพี่มา
รู้สึกว่า part นี้นะ
ตามหัวแดงหัวแดง
part นี้น่าจะอาจจะไม่ได้ไป Nether หาวัตถุดิบก่อน
แค่บ่นว่าจะไปเลยเธอเฉย
แค่บ่น
มานี่ลงมาลงมา
แค่บ่นนะ
ใช่บ่นไม่เฉย
เอซีซีมานี่มานี่ซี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 เออ
ไหนเหรอ
ไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กับมินก็ได้ไป
อ้าวถ่านเอาท็อตคิดว่าท็อตหาย
มีทอตอยู่24 อันเนี่ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า
creeper
ไม่เป็นไรหรอกไม่กลัวหรอกมาชี่มาชี่
อย่านั่นไง
โอ้ ม
ดังเบิดดังขึ้นเลย
ไม่กลัว หืมเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้มี spawn monster ได้ยินเสียงอยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสกิล
ใช่ใช่ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินเสียงมาจากทางนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
สู้รอด
สู้สู้
เอาถ่านแป๊บเป็นคนเอาถ่าน
ผมเป็นคนที่ไม่เอาถ่านจริง
ที่สบายใจเลย
ๆเฮ้ยแถวนี้เฮ้ได้ยินเสียง monster
ได้ยินเสียงจีบี้เดอะสกา
มีเสียงน้ำ
อ้าว
ปาปาปา
เฮ้ยมาจากทางซ้าย
เฮ้ยใครเอาขวานมาบ้างอ่ะ
เอามา
ไม่เอามาใหม่
เป็นกรรม
เฮ้ยได้ยินเสียงจากข้างล่าง
เอามาทำไมเหรอ
นี่ไงข้างล่างตึมเลย
โอ้เจอทอง
ไหน
วิเจเหล็ก
เยี่ยม
เจอทองก็ขุดทอง
ปวดท้อง
เฮ้ย skeleton skeleton อยู่ข้างล่างโอ้ชิบหายแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ
โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว
นู่นไง skele เฮ้ย skeleton มุ่งหน้าไปเฮ้ยไปตีใครอ่ะ โอ๊ยนี่ไง
มันยิง
ผมไม่รู้นะ
ยิงพี่นี่แหละ อุ้ยลาวาเจอแล้ว
ระวังอยู่ไหนวะนึง
อ๋ออยู่อุ้ยพี่จะตายแล้ว
พี่
หายเลย
อย่าตายนะ
โอ้ซอมบี้ skeleton มาตึมเลย
RIP รอเลย
ตายแน่พี่ตายแน่พี่นี่จะให้ดูโอ๊ตมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมาหาพี่เดี๋ยวเห็นชื่อพี่ไหม
เห็น
โอ๊ตด้านหลังอ่ะ
มา
นี่ไง
เพื่อนมา
ไปเลยสไลด์ลงปี
อุ้ย นี่ไงลาวา
๊
โอ๊ตออกมาก่อนโอ๊ตอือหือ
ลาวา
ปี
ลงแล้วลงแล้วโอเคฝากด้วย
๊ เฮ้ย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 
creeper
เฮ้ย creeper
Creeper ให้อยู่ตรงหน้าอีกฝั่ง
อ้าวโห
คราวนี้อาจจะไม่ได้
หนึ่งอะ
ผ่าน
ไปนะเพื่อคราวนี้อาจจะมาแค่ลงเหมืองเฉยๆนะครับหาวัตถุดิบเสร็จเดี๋ยวค่อยมาอัดอีกทีนะจ๊ะ
หาพวกเด็กให้ครบก่อนอ่ะ
ใช่นี่ไงมินเลยพี่แล้วมิน
ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง เดินกลับมาใครวะเนี่ยเกมเมอร์โกดสวัสดีฮะ
ช่วยด้วยไปแล้ว
อุ้ยอย่าลืมทำหาทำพี่เอน
หนูจะ อ้าว
นี่ไงนู่นลาวาข้างหลังอะ
ชาร์ด้วยนะ อย่าลืมหาพวกเพจทำเอนชาร์ด้วยนะ
ลาวาหน่อย
เขาเรียกว่าไปแล้วไม่ใช่ ช่วยด้วยดับน้ำที่ไม่ไหวแล้วเออ โดนพัดไปแบบหน้าลอยล่องลอย
เอิ่ม
ช่วยด้วย <laughs> ล่องเรือมา
เลยเลย
ล่องเรือมาเนี่ย
ภารกิจหาลาวา
ภารกิจหาลาวา
ลาวาเต็มเลยไอตอนที่เราไม่ต้องการนี่มาจัง
พอเราต้องการนี่ก็ไม่ค่อยจะมี
แม่งหาโคตรยาก
อืม โอ้เฮ็ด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  อะอะไร อุ๊ยนั่นไง
เฮ้ยเหมือนพี่เจอลาวาโอ้โหตึมเลยมานี่มานี่
ไหนไหนไหน
มานี่มานี่นี่
เออ โค้ด
เออ creeper เต็มเลย
เฮ้ยมานี่เร็วทุกคนเรา part นี้สั้นละพอเราเจอลาวาเร็ว
ปุ้ม
มานี่ดิมานี่มานี่ โอ้โหซีเกต
ไหนอะ ไหนอยู่ไหนไป
มาหาพี่ดิมาหา
ตรงไหนล่ะ
หนูเล่นไม่เป็น
ไหนไหนอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรเล่น
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเอานี่ไง
ล่าง
แคทเกมอยู่นึง
โอ้ยนี่ไงโหอยู่ข้างล่างสุดเลยอะ
เร็วๆมา
โอ้โห พี่ไปทางน้ำใช่ไหม
ใช่ไหลน้ำตามมาเลย
แคทเกมอยู่แป๊บนึง10 นาที
ทุกคนมาฮะทุกคนมาทุกคนมา
อ้าวทางน้ำก็ตัน
แท็ก
อ้าว
มันมีทางน้ำหลายทางน้ำขุดตรงมาหาพี่ก็ได้มาขุดมาขุดมา ขุดมาขุดมาขุดมา
ขุดสิพี่ครับขุดเลยครับขุด
นี่ทางนี้ทางนี้มานี่ นี่ทางน้ำเนี่ยทางน้ำที่พี่ขุดไว้ให้อะมา
ไหนวะไม่เห็นหรอก
ไม่ต้องละโกดขุดมาแล้ว
<laughs>
โอเคทำดี
โอเคเนี่ยลาวาเนี่ยลาวา
โอ้
เต็มเลย
obsidian ผมรู้สึกเห็น obsidian
เอาน้ำเอาโกด
อ้าว ไม่
อีกที่
ไม่
ไอ้
ไม่ลาวา
ดีนะมันมีอีกฝั่งหนึ่งอะ
น้ำมันไหลมา
เหล็ก
ดีนะลาวามันมีอีก
เหล็กหน่อย
โอ้ดีนะ
พี่โก๊ตโคตรหวังดีเลยอ่ะ
เหล็กเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ ครับ กราฟแป๊บครับเผาเหล็ก
ใครก็ได้ปิดน้ำที่เธอ หนูไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ
น้ำมาจากไหนวะเนี่ย
อืม
แป๊บนึงพี่ครับถังให้รอก่อนเดี๋ยวพี่ครับก่อน
คนอุ๊ยเราไม่มีนี่เอ็มอะไรนี่หว่า
อย่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ขุด diamond
อ่ะ
ต้องขุดที่ไดที่ขุด diamond
ใครมีเพชรอยู่อะ
ไหลล่อง พี่มีดาบเพชรเฉยๆไม่มีเพชรหรอกคราวที่แล้วไปปั๊บไหม
โอ้พี่ ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ฮะทำไมพี่ไม่รักพี่เลยไม่รักพี่
อ่ะ เอ้ยใครยิงอ่ะใครยิงเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้
ใครยิงถามแปลก
เดี๋ยว
เฮ้ยตันหน่อยอุ้ยเดี๋ยวตกลาวาครับของอยู่เดี๋ยวของตกหมด โอ้ยไอ้เกลข้ามดิ
ฆ่าแล้ว
อ่ะมินถังน้ำ อ่ะ
เฮ้ยใครปิดเฮ้ยใครอะไรน้ำอีกเนี่ย บอกจะปิดทำไม
อันเดียว
ไปครับ อ่า
อ่ะถังน้ำ เอาพี่ตักเองก็ได้
ตักหกอันน่ะ
โอเคโอเค นี่ไงเดี๋ยวเราไปทำบ่อลาวาแถวบ้านไงเราจะได้ตักได้ตลอดไม่ต้องมาตักแถวนี้ไง
อืม
ได้
เดี๋ยวเอาเท่าที่มีก่อน โอเคสามอันละ โอเคตอนนี้ถังลาวาอยู่ที่พี่สองไอ้สามอันไอ้สองอัน อ่า ซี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 
ค่ะ
ซีเก็บถังลาวาไว้อะพลังมา หนึ่ง สอง อ่ะได้ยินเสียง creeper มาได้ยินบ้างอย่ากดลาวานะไม่งั้นมันจะหกแล้วมันก็ ไหม้แล้วจากนั้นมันก็ตาย
โอเค
ใครหิวมั่ง และอีกสองคนมันทำอะไรกันวะนะ
ขุด
กดด้วยนะ
แร่
มาแล้ว โอเคครับผมนะ
โอ๊ย
part นี้เราก็ตามหาลาวากันได้เยอะ
ชื่อนี้
พอสมควรแล้ว เราก็สร้างประตู Ender เอ้ย part ประตูไปนรกกรรมพูดผิด
ฮ่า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 
อืม
ไปนรกกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดีค่ะ